สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม ไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็ พามาพบกับต้นไม้เทพทาโรนะผมอันนี้ก็เป็นต้นสดนะผม ซึ่งต้นนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลรัตภูมินะครับผมซึ่งก็ เท่าที่เห็นนะครับผมก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับผมหลายท่านก็เห็นเฟอร์นิเจอร์ที่ผมทำ กับรากไม้ตอไม้เทพทาโรไปแล้วนะผมแต่ว่าก็ไม่เคยเห็นต้นสดมาก่อนนะว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ผมเคยถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าจะเป็นต้นใหญ่นะผมต้นใหญ่มากๆอันนี้ก็เป็นต้นที่ อยู่ที่โรงพยาบาลนะผมซึ่งก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมครับ พาดูรอบๆนะครับ อืมครับ ลำต้นนะครับผมลำต้นก็จะเป็นออกเขียวๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้ต้นก็ ไม่ใหญ่นะครับผม ครับ <coughs> ครับนี่คือใบของเขานะครับผม ครับใบเล็กๆนะครับผม ครับ ลำต้นนะผมก็ค่อนข้างจะสูงโล่นะผมแต่ว่านี้ก็มีการตัดแต่งยอดนะครับผม เพื่อให้เป็นพุ่มนะครับผมเพื่อมันจะได้ไม่ไปชนสายไฟกิ่ง สายไฟเสาไฟนะครับผมนี่ครับลักษณะ ซึ่งใบนะผมถ้าเราขยี้ดูนะครับผมก็จะหอมนะครับผมมีกลิ่นหอม ครับลำต้นก็จะมีกลิ่นหอมนะครับผม ครับนี่คือใบของเขานะครับ เทพทาโรนะผมหรือว่าไม้จวงนะผมภาคใต้เรียกอย่างนั้นนะครับผม ครับเป็นต้นไม้หอมนะครับผม ลำต้นนะครับ ก็จะออกเขียวๆอย่างนี้นะครับผม อืมครับ จริงๆหลายท่านก็นำต้นเทพทาโรนะผมต้นสดก็ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมนิยมเก็บเป็นรากไม้ตอไม้นะผมเพราะว่า อ่ามันตั้งอยู่ได้นานนะผมต้นสดมันจะเปื่อยนะครับผมนานๆก็จะเปื่อยแต่ว่า ถ้าเป็นรากไม้ตอไม้หรือว่ามันเป็นแก่นไม้แล้วเนี่ยผมก็จะไม่เปื่อยไม่เน่าไม่ไม่เสียนะผมไม่พองน้ำนะครับ อืมครับ ก็สามารถที่จะเก็บได้นานนะครับผมนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผมกับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับต้นเทพทาโรที่ผมนำไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับผม แต่ก็ใช้เวลานานเป็นเกือบเกือบร้อยปีนะครับผมกว่าจะได้เป็นแก่น ซึ่งต้นก็มีขนาดใหญ่มากๆนะครับผมกว่าจะได้เป็นแก่นไม้ได้นะครับผม ครับ ใช้เวลานะผมกว่าจะได้เป็นแก่นไม้แล้วก็นำมาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ ซึ่ง ทนทานอย่างมากนะครับผมขนาดเผาไฟก็ไม่กินไม่ไหม้นะครับผม ครับรากไม้ก็มีความทนทานทนน้ำทนแดดทนฝนนะครับผมปลวกมอดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับผม น่าจะ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะผมพี่น้องที่ติดตามกันนะครับผมนี่ก็ยังเป็นต้นเล็กนะครับผม ครับก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ